สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพิสูจน์คุณสมบัติของตัว left singular vectors กันนะครับ ก็อย่าลืมว่าเรานิยามตัว left singular vector นะฮะ wi ก็ให้เท่ากับ a ของ vi นะฮะแล้วก็หารด้วยขนาดของ a vi เพื่อ normalize ซึ่งก็คือ sigma I นะอันนี้ก็คือ definition ของเรานะเราจะพิสูจน์ 2 อย่างนะฮะ อย่างแรกก็คือหนึ่งนะฮะก็คือว่า u 1 u 2จนถึง u r นะฮะเป็น orthonormal นะฮะก็คือตั้งฉากกันหมดนะฮะอันที่ 2 ก็คือจะพิสูจน์อันที่เราเคลมไว้ตอนต้นนะฮะเราก็จะพิสูจน์ว่าหนึ่งคือ ui เท่ากันนี้นะฮะซึ่งอันนี้มันเท่ากันอยู่แล้วนะฮะอีกอันก็คือ vi นะฮะ vi เท่ากับ a transpose ui นะฮะแล้วก็หารด้วย 1 ส่วน sigma i นะฮะอันนี้เราจะพิสูจน์อันนี้นะฮะพอเราได้คู่นี้ปุ๊บเราก็จะได้ตามที่เราเคลมตอนต้นนะตอนต้นโอเคนะฮะก็มาพิสูจน์อย่างแรกก่อนนะฮะเราจะพิสูจน์ว่าตัวนี้มันตั้งฉากกันนะนั่นก็คือมาพิสูจน์หนึ่งนะฮะนั่นก็คือ for all ij นะฮะที่ i ไม่เท่ากับ j นะฮะเราพิสูจน์ว่า ui transpose คูณกับ uj นะฮะเท่ากับ0นะเท่ากับ0ทีนี้ถ้าอันนี้ไม่จริงนะฮะเราจะพิสูจน์ by contradiction นะฮะก็ถ้าไม่จริงเราจะพาไปหา contradiction บางอย่างโอเคนะฮะก็เราก็มาดูกันนะฮะ theorem left singular value นะฮะ singular vector นะฮะ pairwise orthogonal นะฮะ proof นะฮะเราพิสูจน์ by contradiction นะฮะก็คือเราสมมุติว่ามีบางคู่ที่ไม่ orthogonal แต่ว่าเราจะมีเงื่อนไขจะเลือกตัวที่มันไม่ orthogonal แบบพิเศษนิดหนึ่งนะโอเคนะฮะก็คือเราจะ assume ว่ามีบางคู่ที่ไม่ orthogonal นะฮะเลือก UI ที่ minimize ค่า i นะเอา UI ที่น้อยที่สุดนะฮะที่ minimize ค่า i ที่มีบาง uj นะฮะที่ Ui transpose uj นะฮะ นะแล้วก็มากกว่า0นะฮะ เท่ากับเดลต้าแล้วก็มากกว่า0ทีนี้ตรง assume ว่ามากกว่า0ถ้าเกิดมีบางตัวที่ไม่เท่ากับ0นะฮะเราก็ถ้าติดลบนะฮะถ้าน้อยกว่า0ก็สลับ เครื่องหมาย ของ ui ซะนะฮะ นะก็จะได้มากกว่า0ซะนะฮะจะได้เพื่อความสะดวกของเรานะฮะ โอเค ทีนี้เราจะได้ว่าอะไรบ้างนะฮะอันนี้จากทางเรื่องนี้เราจะได้ว่า j ก็จะต้องมากกว่า i นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็สลับเราก็เลือก j มาแทนเป็น i แทนนะฮะมันสลับกันได้โอเค อ่ะโอเคนะฮะทีนี้เราจะสร้าง contradiction ได้ยังไงนะเราสร้าง contradiction ยังไงเรามาดูนิดนึงฮะ ui เนี่ยบรรดา ui ต่างๆเนี่ยมันมาจาก หลักๆก็คือเอา a คูณกับ vi เนาะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น contradiction ที่เราจะหาเนี่ยมันจะมาจากตัว vi เองก็คือเราจะ เนื่องจากถ้าคู่นี้มันไม่ orthogonal กับ orthogonal กันเนี่ยเราก็หวังว่าจริงๆแล้วผลมันมาจากที่ตัว vi อ่ะ มันไม่ orthogonal นะฮะถ้า vi ไม่ orthogonal ก็เราก็ได้ contradiction นั่นเองเพราะว่า ในอัลกอริทึมที่เราหา vi มัน orthogonal เนาะแต่ว่า สิ่งที่เราได้เนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะได้ว่าถ้ามันไม่คู่นี้มันไม่ orthogonal เนี่ยเราจะหาตัว right singular vector i ที่มันดีขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะประมาณนี้ โอเคเราก็จะทำแบบนี้นะฮะเราก็จะพิจารณา vi prime นะฮะ ก็เราก็จะเอาเรา ui มันมาจาก vi ui uj มาจาก vj นะเราก็จะทำแบบนี้นะฮะเราก็จะ uj มาบวกนิดนึงนะฮะ vj มาบวกนิดนึง บวกนิดนึงก็บวกแค่ epsilon พอนะฮะ พอบวกปั๊บมันไม่เป็นunit vector แล้วนะฮะเราก็ scale มันนะ scale มันด้วยขนาด ให้เท่ากับตัวนี้นะซึ่งข้างบนนี้นะฮะ ข้างบนนี้ก็เป็น vi บวก sigma vj เนาะ ข้างล่างเนื่องจาก อันนี้ยาว 1 อันนี้ยาว1เนาะ ความยาวมันจะเป็นเท่าไหร่นะฮะมันก็เป็น square ต้อง ความยาวของก็คือมันจะเท่ากับความยาวของ vi กำลัง2บวกกับepsilon vj กำลัง2นะเพราะว่าคู่นี้เริ่มต้นมันตั้งฉากกันเนาะ โอเคเราก็จะได้ความยาวเท่ากับ vi กำลัง2ก็เป็น1นะฮะส่วนepsilon vj กำลัง2นี่มันก็จะเป็น epsilon square เพราะมันกำลัง2ของเขามัน1นะฮะแล้วก็ถอด root โอเคนะนี่ก็จะเป็น vi นะฮะโอเคเราก็จะคำนวณ นะคำนวณ a vi prime นะฮะ มันก็เท่ากับเหมือนเอา vi มาคูณเอา a มาคูณกับทั้งคู่แล้วก็หารด้วยตัวนี้เนาะก็จะเป็น a คูณกับ vi บวก epsilon vj หารด้วยข้างล่างนะฮะ ก็เท่ากับ อันนี้ก็เป็น sigma i ui บวกกับ epsilon sigma j uj นะแล้วก็หารด้วย เทอมนี้นะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้ค่ามันเป็นเท่าไหร่นะค่ามันเป็นเท่าไหร่ ทีนี้เราจะคำนวณค่า เราจะคำนวณค่า a vi prime นะฮะอันนี้แต่จริงๆอันนี้เนี่ยมันก็จะยาวกว่า dot product ของก้อนนี้กับ ui นะเพราะว่าอันนี้เป็น unit vector เนาะ dot product กับอีก unit vector มันก็จะ ความยาวมันก็จะมีแต่จะลดลงนะเพราะนั้นก็จะมากกว่าเท่ากับ ui นะฮะ transpose คูณกับไอตัวนี้นะฮะนะคูณกับเทอมนี้ นะฮะโอเค คูณออกมาปุ๊บได้อะไรนะฮะก็ เอา ui มาคูณกับเทอมนี้นะฮะ โอเค เราก็จะได้ ลองไล่ดูนะฮะ ตัว ui คูณกับเทอมข้างหน้านะฮะก็จะได้ sigma I ui transpose คูณกับ ui อันนี้ก็กลายเป็น1นะฮะ บวกกับ เทอมข้างหลังนะฮะเทอมข้างหลัง ก็เป็น sigma omega epsilon sigma j นะฮะแล้วก็ ui transpose คูณกับ uj เนี่ยซึ่งอันนี้ กลายเป็นเดลต้านะฮะที่มากกว่า0ตามที่เรา เคลมไว้ข้าง assume ไว้ข้างต้นนะฮะตรงนี้นะฮะ โอเค อันนี้แล้วก็อย่าลืมส่วนนะฮะหารด้วย square root 1บวก epsilon square นะฮะโอเค จัดพจน์กันนิดนึงนะฮะ นะฮะตรงส่วนจัดพจน์นี้เดี๋ยวเรามาคำนวณอันนี้กันนะฮะตัวเทอมข้างล่างนี้นะฮะ โอเค ผมขออนุญาตมา จัดรูปนะฮะ นะแล้วก็1ส่วน square root 1บวก epsilon square เนาะ อันนี้เนี่ยมันก็เท่ากับ square root ทั้งก้อนเลยนะฮะ1ส่วน1บวก epsilon square โอเค ทีนี้เราจะเลือกให้ epsilon น้อยๆนะฮะ ก็คือเดี๋ยวมันจะน้อยกว่า1นะฮะน้อยกว่า1โอเค1บวก ทีนี้ ค่านี้สังเกตว่ามันน้อยกว่า1นะน้อยกว่า1ส่วนจะมากกว่า0นะฮะน้อยกว่า1โอเค อันนี้ก็เท่ากับ square root นะฮะแล้วก็ อันนี้มันคือบวก epsilon square ลบ epsilon square เนาะ นะฮะเราก็ลดรูปข้างบนนะฮะมาเป็น square root 1นะฮะแล้วก็1ลบด้วย epsilon square หารด้วย1บวก epsilon square นะเทอมนี้นะฮะ ทีนี้1บวก epsilon square เนี่ยมากกว่า1นะฮะมากกว่า1เราก็จะ ปัดให้ เราจะปัดให้กลายเป็น1นะฮะเราจะปัดเทอมนี้ให้กลายเป็น1นะ ทีนี้พอปัดให้กลายเป็น1แปลว่าเทอมนี้นะมันก็จะมีค่า ตัวหารเมื่อก่อนมากกว่า1นะตอนนี้ปัดให้เป็น1เพราะนั้นค่ามันก็จะ เพิ่มขึ้นนะค่าเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันเอามาลบนะฮะพอมันลบตัวลบที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้มันก็เลยจะเป็น lower bound นะฮะของ square root 1ลบ epsilon square นะประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราถอด root เนี่ยนะฮะถ้าค่ามันน้อยกว่า1นะเวลาถอด root ปั๊บค่ามันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเพราะนั้นเทอมนี้มันก็จะมากกว่าเท่ากับ ค่าที่เราเลิกถอด root นะเทอมนี้หลุดออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเพราะนั้น ไอ้ก้อนนี้ทั้งหมดนะฮะก็จะเรียกว่ามากกว่าเท่ากับ เราดึงเทอมนี้นะฮะจัดรูปนี้แล้วนะฮะมันคูณกันอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็จะได้เป็น epsilon sigma นะฮะบวกกับ epsilon sigma j นะฮะ แล้วก็คูณกับ1ลบ epsilon square นะเทอมนี้นะฮะ ก็ แล้วก็ไล่กระจายค่านิดนึงนะฮะก็จะกลายเป็น sigma i บวก epsilon j นะ sigma j delta นะมีเดลต้าตรงนี้ด้วยนะฮะ นะฮะแล้วก็ลบด้วย epsilon square sigma i นะแล้วก็ลบด้วย epsilon กำลัง3นะฮะ sigma j delta อ่ะโอเค ทีนี้สังเกตว่านะฮะเทอมเนี้ย epsilon มันกำลัง2อันนี้มันกำลัง3เนาะแล้วมันก็มาลบ มันก็มาลบนะฮะ ทีนี้สังเกตว่าถ้าเราเลือก epsilon ให้มันน้อยพอนะให้มันน้อยพอเนี่ย เราจะทำให้เทอมนี้นะฮะมันชนะเทอมคู่นี้ได้เพราะว่าอันนี้มันกำลัง1นี่กำลัง2กำลัง3เนาะ เพราะฉะนั้น อันนี้มันเป็นบวกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเราตั้ง epsilon ให้มันน้อยน้อยมากพอเนี่ยฮะเทอมนี้จะมากกว่า sigma i นะ sigma i ได้เพราะว่าเมื่อเลือก epsilon ให้ น้อยพอ นะให้ต่ำพอเพราะว่า เทอมนี้กับเทอมนี้นะฮะมันกำลัง2กำลัง3นะติดลบอันนี้กำลัง1เพราะนั้นก็ถ้าเลือกให้น้อยน้อยเนี่ย ตัวที่กำลัง2ที่มาลบตรงนี้มันจะผลมันจะน้อยไปเรื่อยๆนะฮะโอเคสุดท้ายเราก็ได้ว่านี่มากกว่า sigma 1นะทีนี้ ได้ contradiction มายังไงนะสังเกตว่านะ vi prime vi prime เนี่ยนะฮะมันเท่ากับ อะไรนะเป็น linear combination ของ vi บวกกับ vj นะแล้วก็ normalize ด้วยสักค่าหนึ่งเนาะ อันเนี้ยตั้งฉากกับ V 1 V 2จนกระทั่งถึง V I -1เลยนะเพราะว่ามันมีแต่ component ของ I กับ J แล้วก็ J มากกว่า J มันก็ตั้งฉากกับทุกตัวเหล่านี้แล้ว I มันก็ตั้งฉากกันนี้นะฮะโอเคทีนี้เนื่องจากอันนี้มันตั้งฉากอันนี้มันก็จะต้องเป็น candidate หนึ่งในการหา VI ด้วยนะเพราะมันสมมติมันโผล่มาพร้อมกับ VI มันก็จะเป็น candidate กับ VI เนาะแต่ว่าอันนี้จะดังนั้นนะนั้น VI prime เนี่ยจะเป็น 1 ในตัวเลือกตอนคำนวณ VI นะแต่ VI เนี่ยนะฮะ max เป็น maximize A VI แล้วนะฮะ คือตอนเลือก VI เนี่ยเราเลือกตัวที่ maximize ค่านี้แล้วนะฮะปรากฏว่ามีตัวนี้ที่เป็น candidate ของมันเนี่ยที่ได้ค่ามากกว่านี้เลยนะฮะ maximize นี้เราก็ได้แค่ sigma i นะฮะเพราะนั้นเราก็เลยได้ contradiction เพราะ vi prime นะฮะ avi prime เนี่ยมันดันมากกว่า sigma i นะซึ่งเป็นไปไม่ได้นะฮะว่าเป็นไม่ได้เพราะว่า vi เนี่ยมันได้เยอะสุดแล้วนะฮะเราเลือกตัวที่เยอะสุดแต่เราดันมีตัวอื่นที่เป็น candidate พร้อมกัน แต่มีค่าเยอะกว่านะเราก็ได้ contradiction เพราะฉะนั้นพอได้ contradiction ก็เราก็ได้ตัว theorem ตามต้องการก็คือบรรดา u พวกนี้นะฮะมัน pairwise orthogonal นะโอเคนะฮะทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือที่เราเคลมไว้นะฮะที่เราเคลมไว้ตอนต้นจริงมาฟอร์มมันเป็นอันนี้นะก็คือA ของ vi เท่ากับ sigma ของ ui นะฮะอันนี้ข้อแรกเนาะแต่ว่าอันนี้ตามนิยามแล้วนะฮะเพราะนั้นไม่ต้องพิสูจน์อะไร ข้อ 2 ก็คือเราจะพิสูจน์ว่า A transpose ของ ui เนี่ยเท่ากับลืม i นะ sigma i ของ vi เนี่ยอันนี้เราจะพิสูจน์อันนี้เนี่ยโอเคเราก็ตรงนี้ก็ได้มาจากมาพูฟกันนะฮะจาก decomposition นะฮะ A นะฮะเท่ากับ sigma นะฮะผลรวมของsigma I ui vi transpose นะฮะ oi เนาะอันนี้นะฮะเราก็จะได้ว่าก็เอา u เข้าไปคูณนะฮะคำนวณ a คูณกับ u a transpose นะคูณกับ ui นะฮะเราคำนวณ a transpose ui นะฮะนี่ a transpose คืออะไรนะฮะมันก็คือเมทริกซ์ไอก้อนนี้มัน transpose กันนะฮะก็ transpose แต่ละอันก็สังเกตว่า ui vi transpose เนี่ยนะฮะ แล้วก็ transpose นะฮะอันนี้มันเท่ากับอะไรเอ่ยก็เท่ากับ vi คูณกับ ui transpose นะฮะก็คือตอนคูณกันอยู่มันก็ไปกลับข้างแล้วก็ไป transpose ข้างในอีกทีหนึ่งนะก็ได้เทอมนี้นะนั่นเราก็จะได้ว่าอันนี้เท่ากับ sum ของ over I over j แล้วกันนะฮะจะได้คนละตัว ui ตรงนี้นะฮะ sum ของ over j ก็เป็น sigma j v j คูณกับ uj transpose นะแล้วก็คูณกับ ui นะทีนี้พอเรารู้ว่าUI ต่างๆ มัน orthogonal นะฮะ อันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องพู orthogonal ก่อนนะฮะ ทุกเทอมมันจะ cancel กันหมดเลย ยกเว้นเทอมที่ i เท่ากับ j นะเพราะว่าตัวอื่นมันกลายเป็นศูนย์เนาะ อันนี้ก็จะเท่ากับ sigma i vj vi นะฮะคูณกับ ui transpose คูณกับ ui นะซึ่งอันนี้กลายเป็น1เนาะก็เท่ากับ sigma i vi นะตามต้องการ ตามต้องการ โอเค พอได้ 2 ข้อนี้นะฮะ พอเราคูณคู่นี้กันปุ๊บ เราก็จะได้นั้นจาก lemma ที่เราพิสูจน์นี้เราก็ได้ว่าA transpose A ของ vi นะเท่ากับ sigma i square ของ vi นะก็คือ vi ก็เป็น eigenvector ของอันนี้นะฮะ แล้วถ้าคูณกลับกันก็จะได้ว่าอะไรนะ A transpose A คูณกับ ui เนี่ยก็เท่ากับ sigma i square ของ ui ด้วยนะฮะอ่ะนะฮะเพราะนั้นก็อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเดี๋ยวเราจะไปใช้ power method นะฮะที่เรา demo แล้วนะฮะในการคำนวณตัวหา singular vectors นะฮะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้น part ตอนนี้ที่พูดถึงโครงสร้างของ left singular vector ผมก็จะเอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ